ครับผมสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับที่ติดตามทอแสงมิวสิกสุรินทร์อยู่นะครับ วันนี้มี ตู้เบสที่เหลือมานำเสนอนะครับ ว่ามันมีตู้ชุดไหนตัวไหนเหลือบ้าง เดี๋ยววันนี้มาถ่ายให้ พี่น้องชาว YouTube ชาว Facebook ได้ดูกันนะครับ สำหรับท่านไหนที่ต้องการจะขายเครื่องเสียงนะครับ รับซื้อนะครับติดต่อเข้ามาได้ 084 203 8182 ทักเฟซทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับ ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ เดี๋ยววันนี้พามาดูตู้ เบส ตัวนี้เป็น PN นะครับนี่ เป็น PN มี8ใบ เป็น PN V2 นะครับ สภาพก็ถือว่าใช้ได้ครับสวยๆอยู่ไม้แน่นๆเลย ตะแกรงปั๊ม มือจับเหล็ก PN ช่างพลบุรีรัมย์นะครับ สภาพสวยๆเลย PN 80 V2 มี8ใบ ท่านใดสนใจหาไว้ใช้งานนะครับนี่ สวยๆเลย มือจับเหล็ก ขอบเหล็ก เพจหลัง ของช่างพล นี่ เพจหลัง PN ของช่างพลนะครับนี่ มี8ใบสภาพสวย ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ ใบละ 3,500 บาท ใบละ 3,500 บาทนะครับนี่ สวยๆทุกใบเลยมี8ใบ นี่มี8ใบ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ 0842038182 PN ช่างพล มี8ใบ ใบละ 3,500 บาท ใบละ 3,500 บาทนะครับ กรอบเหล็กตะแกรงปั๊มมือจับเหล็กตัวท็อป ตัวท็อปของช่างพลเลย ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ 0842038182 โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้นะครับ ได้พามาดูตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้เป็น Active VL เป็นตัว 718 718D นะครับตัวนี้สภาพสวยมาก นี่ สภาพสวยมากครับโอ้นี่พาดูใกล้ๆเลย มือหนึ่งซื้อมา เจ้าของเดิมซื้อมาใช้ได้3 เดือน นี่ สวยๆเลยVL ให้ดูด้านหลัง นี่ครับ718D โอ้สภาพสวยมากครับ 22,900 บาทนะครับใบนี้ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ VL สวยๆเลยนี่ สภาพมือหนึ่ง ใช้งานแค่3 เดือน นี่สวยๆไม่มีตำหนิครับใบนี้ไม่มีตำหนิ ไม่มีถลอก สีอะไรไม้ไม่มีถลอก สวยๆเลยนี่ VL ใบละ 22,900 บาทนะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ 0842038182 VL ครับ 715D เอ้ย 718D ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่นะครับ เดี๋ยวตัวต่อไปเลย สวยๆ เห็นหน้าท่านก็คงจะรู้นะครับ ว่าเป็นตู้ค่ายไหน โนเนมช่างแม็กเมืองสุรินทร์ สภาพนี้ก็คือมือหนึ่งครับสี่ใบนี้ บอกเลยครับว่ามือหนึ่ง ท่านใดจะสั่งมือหนึ่งก็ไม่ต้องรอครับ นี่มีสี่ใบ ตัวท็อป ตะแกรงปั๊ม มือจับเหล็ก โนเนมช่างแม็ก เมืองสุรินทร์เดี๋ยวพาดูใกล้ๆเลย สวยจริง สภาพมือหนึ่ง นี่ สวยครับสวย สภาพมือหนึ่งเลยนี่ มีอยู่สี่ใบ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ใบละ 3,500 บาทครับ ใบละ 3,500 บาทตัวนี้ โนเนม ตัวท็อป นี่ ของช่างแม็กเมืองสุรินทร์มีอยู่สี่ใบ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ นี่ โนเนมช่างแม็ก นี่ มีสี่ใบนะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลย ใบละ 3,500 บาท 084-203-8182 โทรเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลยนะครับ โนเนมสวยๆ สภาพมือหนึ่ง ท่านใดจะสั่งมือหนึ่ง ก็นี่เลยครับสี่ใบไม่ต้องรอ มีของพร้อมไม่ต้องรอครับ สภาพน้องมือหนึ่งครับ ใบละ 3,500 บาท โนเนมตัวท็อป ตะแกรงปั๊มมือจับเหล็ก ขอบเหล็ก สวยๆ ท่านใดสนใจก็ 0842038182 นะครับ เดี๋ยวพามาดูตัวต่อไปนะครับ นี่ตัวต่อไป เป็น W สวยๆเลยตัวนี้ นี่ W80 W ช่างเป๊ก สวยมากครับ สวยมาก W ตัวนี้ ตะแกรงปั๊ม มือยกเหล็ก ตะแกรงปั๊มมือยกเหล็ก เพจหลังเป็นเพจหลบฝนอย่างดี เดี๋ยวพาดู นี่ เพจหลังก็เป็นตัวหลบฝนอย่างดีเลยนี่ ตัวท็อป ตะแกรงปั๊มมือจับเหล็ก ขอบเหล็ก สวยๆ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ใบละ 2,500 บาท ใบละ 2,500 บาท พร้อมดังจะเป็นใบละ 4,500 ตัวนี้ยังไม่ได้ถอดดอก ดอกโบยูโรเทค พร้อมดังใบละ 4,500 เสียงดีครับ เสียงดีตัวนี้ เสียงดีตามสไตล์ของ W ใบละ 2,500 บาทนะครับ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ โอ้สวยๆเลย สวยมาก ท่านใดหาอยู่ก็ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับ W ช่างปิ๊ก แล้วมีตู้ ไอ PS Pro Eurotech 10 นิ้ว สวยๆ ใบละ 2,500 บาท ใช้งานปกติดอกเดิมๆจากโรงงาน Pro Eurotech ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ ใบละ 2,500 บาท นี่ มี2ใบนะครับ10 นิ้ว Pro Eurotech 10 นิ้ว สวยๆเลยนี่ ท่านใดสนใจท่านใดหาอยู่ 0842038182ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม สนใจตู้ใบไหนก็ ทักแชททักไลน์ผมเข้ามาได้เลยนะครับ ไลน์ผมก็ 0842038182 เฟซผมก็ชัยนรงค์คงจันทร์ทอแสงมิวสิกสุรินทร์ ทักเข้ามาติดต่อสอบถามได้เลย หรือเพจก็ทอแสงมิวสิกสุรินทร์นะครับ สนใจใบไหน อยากได้ตัวไหน อยากซื้อขายเครื่องเสียงก็ ติดต่อเข้ามาได้ครับ 0842038182ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่ง ให้ช่องทอแสงมิวสิกสุรินทร์ด้วยนะครับ ขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชม ขอบคุณครับ